เขามาซอยมา
ตัวเก่ามาซอย ก็มีกระถือคือเก่าติหลวงตา
ก็ถือคือเก่าถือ
ตาก็ไปลบใส่50คือเก่าแล้วว่า51คือเก่า
บุญกรรมพานำเกิดเอากำเนิดไปชาติหน้าอกุศลต้นทุกมากุศลาทางสวรรค์ ของเบาเราเอาไปได้จงหาไว้ให้ครบครันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานศีลนั่นจึงจะดี ภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
นมัสการครับหลวงพ่อครับผม
เจริญพรเจริญพรโยมอยู่ดีมีแห้งสาธุ
<laughs> เป็นจังไดก็อัน พี่น้องไทบ้านว่าคันมันออกงวดมันหันสิเอาหลวงตาไปเสี่ยงมาติ
นั่นแหละ
พอดีมันบ่ออก
พอดีมันหลุยให้
พอดีมันหลุยแต้มเดียวเนาะ
เป็นยังหมุนซอยอยู่
<laughs> จังซั่นเขาเอาไปเสี่ยงให้ติ
เอ้ยเขาไปแล้วมัน
โอ้ ผิด
มาแซวได้แล้วโยม
ผิดแต้มหนึ่ง
ผิดแต้มหนึงเขาให้52
25
ให้25มันออก
ออก51
ออก51
ออก51ล่าง
ออก51ล่างเนาะ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวเก่ามาซอยมา
ตัวเก่ามาซอย ก็มีกระถือคือเก่าติหลวงตา
ก็ถือคือเก่า ถือ
ตาก็ไปลบใส่50คือเก่าแล้วว่า51คือเก่า
เริ่มจุดสนามบินก็ ถือคือเก่าแล้วก็มาวิ่งแล่นหนึ่ง
อืม
ทำความสะอาด
แต่เลขวิ่งนี่เราให้หนึ่งเด้
บ่
งวดว่าหัน วิ่งหนึ่ง ปกติเราสิบ่ให้เด้เลขวิ่งแต่งวดว่าหันเพิ่นให้เนาะ
แม่น
มานี่25พี่น้องไป ขึ้นลงก็สิมีผู้ถืออยู่แล้ววะ พี่น้อง
ถืออยู่อยู่บ้านนี่ถือหลายอยู่
ครับ
ว่า
ปลาท้ายก็ถือหลายบาทอยู่
อืมครับ เพราะว่าเลขบ่หลายตัวเนาะเราให้ตัวเดียว25
เลขแล้วถ้าให้เฮาไปแล้วใกล้ๆมือแล้ว บางเที่ยเราก็ได้มาอีกสิเด้เนาะ
แม่น
เปลี่ยนนั่นตอน19กับ0 05ว่า
เปลี่ยนตัวใดก็ต่างๆมา
05 0เนี่ยแท่นหนึ่ง
อ๋อ
บอกย่อมมากันแหละ
ครับ
ผู้เพิ่นถือเนาะผู้เพิ่น
1แทน0 0แทน1นั่นบ่
ดวงดีเพิ่นก็ถือ
สองมันก็ขึ้นแต้มลดแต้มลดแต้ม
แม่นเพราะว่าของหลวงตาเรามักแต้มบ่แต้มอยู่แล้ว
แม่น
ตามที่เฮาตามมาน่ะ
คนกันนั่นแหละเขาคนได้เลย
ผู้เขาจับจุดถือเนาะ
จับทางมวยเด็กแล้ว
จับทางมวยถือ
จับ
แนวหลวงพ่อว่าถ้าเขาไปหาเห็ดเขาก็ยังเอาหาไม้เอาไม้เขี่ยหาเนาะ
ครับ
FC ก็ให้ตามคือเก่าแหละ
หลวงพ่อไม่อยากดัง
หลายคักไปตามให้หน่อยไปตามให้หน่อยตั้งแต่มือ ประกาศผลพุ่น
อืม เพราะว่า
เอาสิไปให้อยู่แต่ว่า <coughs> หลวงพ่อก็อยู่ไกลเติบเนาะ
เลขหลวงพ่อเราบ่หลายตัว
นั่นนี่ก็ได้ตั้งแต่ตองวัดแล้ววันหวยออกคือที่มาก็
อืม
ไปแล้ว
ครับ แล้วว่า
เป็น หลวงพ่อนี่บ่มีเลขสูตรเด้อ
ครับ
มีแต่ฝัน
ฝันอย่างเดียว
หวยออกแล้วก็ขึ้น
ครับ
น้ำมาโหลด
ครับ
ฝันได้อย่างเดียวบ่ครับหลวงตา
ฝันอย่างเดียว
อืม
แต่อยู่สนามบินดอนเมืองเก่าเขาโทรมาบอก เลขสูตรหรือเลขอะไรบอกโอ้มีแต่หลวงพ่อมีแต่ความฝันเฮ็ดยังบ่เป็นหรอกเนาะ
มีแต่ความฝันอย่างเดียว สูตรบ่มี
เคยเป็นโยมอยู่กรุงเทพคือกันนั่นก็
อืม
5 งวด6งวดติดกันก็
ครับ
เขาจ้องแต่คนเดียวเท่านั้น
ครับ สูตรไม่มี ฮะงวดนี้มีอะไรมีจักตัวแล้วครับหลวงพ่อ
ก็มีตัวเก่านั่นแหละ
ซ้ำเก่าแล้วนั่นแหล้ว
ซ้ำเก่าคือเก่าเด้
ตามตัวหางเดียว
สามตัวกับสองตัวแค่นั้นตัวเนาะ
ตั้งแต่สองตัวเราก็ตัดมาจากสามตัวนั่นนี่
ก็คือเก่า
อืม
ตัดคือเก่านั่นแหละที่ให้เขา
คือเก่าเอา หลวงพ่อกำลังที่ ฉัน
อืม
พอดี
รอเวลาเราก่อน
กำลังที่สันเพล
เอา
เอา
มีเท่านี้แหละมีเท่านี้แหละ
นั่น เขียนใส่ซองให้อีกคือเก่า
หวยซอง
เอาตัวเก่าตัวนี้
หวยซอง
ตัวเก่าดินี่
หืม
บ่หันเราก็919บ่แม่นบ่ แม่นบ่หวดบ่หัน
2129
ครับ อันนี้ก็มีเก่าคือเก่า
เอาเขียนเลย
เดี๋ยวเขียนไหม
เขียนใส่กระดาษนี่รถ
เดี๋ยวเขียนไหมเดี๋ยวเขียนไหม อันนี้ลายมือหลวงพ่อเนาะเดี๋ยวแอดเขียนให้เบิ่งไหม
หวยซอง หวยซองเนี่ยเขียน เลข เขียนใส่ซอง <laughs> เขียนใส่ซอง
เนี่ยเดี๋ยวเขียนไหมกัน
เขียนใส่ซองนะพี่น้องได้นี่ หลวงพ่อไม่อยากดังเขียนใส่ซองให้เอ้ากลับด้าน
ตัวใหญ่ๆเลยเด็กบ่หลายนี่เต็มกระดาษ
นี่
A4 รถ509บ่
509 509 509กับ19
ซ้ำนี่
สนิทตัว หลวงตาถ้ามันขึ้นแต้มลงแต้มที่ขึ้นจะได้หลวงตาเนี่ย
29
หืม
<laughs> เดี๋ยวเขียนกันแป๊บนึง
เท่านั้นแหละอันหนึ่งจะ หนึ่งกับสองเป็นสองหนึ่งก็เป็นสอง
ขึ้น ทันลงก็จะเป็น 09เนาะเพราะ 0
เดี๋ยวสิหารายชื่อ
เออนั่นแหละ
เพราะว่า09มันมีอยู่แล้ว
ตัวเขานั่นแหละอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
แม่นบ่ครับหลวงตา
แม่น
ถ้าเป็น19คันได้ขึ้นก็จะเป็น29
ใบอิหยังวะ
แม่นบ่ครับเป็นไปได้บ่
แม่น แม่น
นี่
เป็นไปได้บ่ครับ อ้าวพี่น้องจดแคปไปเด้อหลวงพ่อไม่อยากดัง
หัวแต่ที่หาเห็นผู้อันเพิ่น
หลวงพ่อไม่อยากดัง
ผู้เพิ่นถวายเงินหลวงพ่ออันงวดก่อนเนาะหัวแต่ที่หาเห็น
คือยังเขาว่า
อ๋อให้หลวงพ่อแล้ว
ที่อันมาจากนอร์เวย์แหมเดี๋ยวที่
เขียนให้เราให้หลวงพ่อแล้วสวดให้เพิ่น
สิบอกกัน
สวดแผ่เมตตา
ชื่อเพิ่นไม่ก่อนเพราะว่าไอ้เที่ยวว่างหันบ่ได้บอกชื่อเพิ่นเนาะ หากระดาษที่เขียนไว้บ่เห็น ที่เพิ่นเป็นโยมผู้หญิงดอกเพิ่นโอน มาทำบุญ ให้หลวงพ่อเนาะไปใช้ในกิจ ก็คุณวิมาลา จำได้เหรอคุณวิมาลาเด้อหลวงพ่อ
วิมาลา วิมาลา
คุณวิมาลาจากนอร์เวย์เนาะ
คนไทยเฮานี่คือ
ครับคนไทยเพิ่นอยู่ทางพุ่นล่ะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ถือดอกแต่ว่า เพิ่นมักบ่งันบุญกรรมพนำเกิดนี่แหม
อืม
เอากำเนิดไว้ชาติหน้าเนี่ยเพิ่นว่าโอ้เป็นคำสอนอีหยังเนาะเพิ่นโทรมาเนาะ เพิ่นก็เลยศรัทธาเนาะ นี่เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน
บุญตังเรื่อง
ตั้งจังได๋มันกระดาษอ่อนเด้อ เอานี่ละ <laughs> เอาเห็นคือกันล่ะ
อืม
นี่ บ่หลายตัวดอกพี่น้อง งวดวันที่16กุมภาพันธ์2568นี่509พี่น้องไปตัดเอาเนาะ505909และ2ตัวนี่หลวงพ่อให้19
ของปู่ย่าสมัยแต่ลูกหลวงพ่อเป็นเด็กหน่อยเด้บุญกรรมพระนำเกิด
ครับ
เราลุกขึ้นสวดก่อนที่ไปวัดแต่เช้าจำได้
ครับ ครับเพราะว่าฟังแล้วมันเป็นคำสอนเป็นสัจธรรมที่บอกว่าคนเราเกิดมานี่ ดีที่สุดก็คือทำบุญ เอากำเนิดไว้ชาติหน้า <laughs> นี่ยังก็
เอากำเนิดไปชาติหน้าอกุศลทนลงมากุศลาทางสวรรค์
ครับนั่นละอกุศล
อกุศล
ที่ทนทุกข์มานี่ ครับนี่ละเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็เลื่อมใสศรัทธาเนาะ
เกิดมาก็กำมือเลย
ครับ
อืม
เอา ก็ขอขอบคุณเนาะครับคุณวิมาลาชื่อเพิ่นเนาะ
ขอให้ โยมมาอยู่วันโนสุขังสุขังวรังอยู่ดีมีแรงเดี๋ยวจะสวดให้เราวิมาลา
ครับ ครับเดี๋ยวหลวงพ่อสิให้พรเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตัวเลขงวดนี้ก็509กับ19
อ้าวรับพรเด้อ
รับพร
บุญกรรมพานำเกิดเอากำเนิดไปชาติหน้าอกุศลทนทุกข์มากุศลาทางสวรรค์ ของเบาเราเอาไปได้จงหาไว้ให้ครบครันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานศีลนั่นจึงจะดีภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุ
สาธุสาธุ ตัดกิเลสข้ามโลกีนี่แหละหลวงพ่อเอ้ย
ตัดกิเลสข้ามโลกี
ตัดกิเลส ข้ามโลกี
สุดยอดเลยเลย
สุดยอดเลยแหละแล้ว
ให้พระ ให้พระใหญ่เข้าไป
ครับ
คนเราคือว่าไอ้ คือ ลูกสูง สูงกว่าแม่มันจะแพ้ลมบนอย่างเขาว่า
ครับ
ว่าให้พระใหญ่ๆเขาแปลโอ้เขาแปลอะไรถูกตอนถูกตอนเลยนะ
ครับ
เขาแปล
ตัวเลขก็ตามนี้เด้อพี่น้องอ่ะให้เบิ่งอีกแค่รอบหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปล่ำลากันไปเนาะ509เม็ดเดียว ล่าง19เอาไปบนน้ำแน่ล่ะ ตัดเลนก็50 59 09กับ19แค่นั้น
อย่าลืมหันหัวขึ้นนำเด้อ
เอา ตัววิ่งได้หลวงพ่อมีบ่งวดนี่
อย่าลืมหันหัวขึ้นเด้อ
ตัวเรียนตัววิ่ง
ตัวแล่นกันหนึ่งนะ
หนึ่งคือเก่า
หนึ่งคือเก่า
ครับเดี๋ยวเขียนเพิ่มจักหน่อย
ในความฝันนั่น
ฮะความฝันวางได้บ่ครับ
ในความฝันบ่มั่นใจยัง กลับไปเบิ่งอีกเด้ <laughs> ยังกลับไปเบิ่งอีกเด้ ไปเบิ่งกับบ่กล้าเบิ่งหน้านอกย่านคนเห็นว่า <laughs> ว่าตัวในความฝันตัวเจ้าของ ย่านคนเห็นกลับมาอย่างอีกน้อยว่า <laughs> ในความฝัน คือไว้ออกแล้วตอนแรกก็ได้เลยล่ะหลวงพ่อ
ฝันได้เลย
ครับ
ฝันตองหมดเลย
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขียนเพิ่มตัววิ่งไป
หลวงพ่อลงไปบ้านประไทยกันแล้ว องค์นั้น38พรรษา เรียนมหาเนี่ยนะ ถามหลวงพ่อว่า อ๋อไปอยู่กลับไปนี่ดังใหญ่เลยเนาะ
อืม
<laughs> กลับมา วัดเก่าภูมิเก่า
แต่ถามหลวงพ่อพอถามมาเทิงก็ถามเลยเด้366นี่ตัวเดียวอ้าว
อืม
บ่รู้แล้วผมว่างี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นในสมุดของเพิ่นน่ะมีแต่เลขเด้ ตัวนั้นตัวนี้
<laughs>
ปัดโธไปเรียน
เป็นเรื่องเด็กก็ถึงเดียว
ไปเรียนเลขคักๆนี่ตัวนี้มันดอกอาจารย์ไหนเรารู้หมด
ครับ
เห็นหน้าคุยแต่เรื่องเลขตัวหลวงพ่อบ่คุยนำมีแต่อย่างนี้ หลวงพ่อมีแต่อย่างนี้
แคปพี่น้องแคปได้แคปสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค เอาหลวงพ่อสิได้ฉัน
ครับ
ก็สิ
โชคดีโชคดีโชคดี
ลาหลวงพ่อที่กสัน
ครับอ่ะ
ครับ
ดีดอก
ครับนมัสการครับหลวงพ่อครับผม
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
สาธุอายุวัณโณสุขังพลังอยู่ดีมีแห้ง
สาธุ
เจ็บอะไรความไข้อย่างนี้
สา
ขอ
สาธุ
ธุ
ให้โชคดีโชคดี
สาธุ